สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหน้าจอ Touch Screen ของ Fuji X-T100 นะครับ หลายคนไม่รู้ว่าหน้าจอของ Fuji X-T100 เนี่ยมันเป็น Touch Screen นะครับ มันเป็น Touch Screen แต่ไม่ได้เป็น Touch Screen แบบควบคุม 100% น่ะ มันใช้งานได้แค่บางอย่างนะครับ วันนี้พี่ก็เลยจะมาแนะนำว่า Touch Screen มันใช้อะไรได้บ้างนะครับ จุดที่เราเห็นนะที่เราเห็นในจอเนี่ยสังเกตไหมฮะเนี่ย รอบๆเนี่ยเราสามารถ touch ได้นะครับไอ้ตัวแรกข้างบนนะฮะมุมบนสุดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปนิ้วมือและเขียนคำว่าช็อต ก็คือเราสามารถใช้ตรงนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์ได้เลย พอเรากดปุ๊บ เนี่ยฮะมันจะโฟกัสเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะถ่ายภาพเลย นะฮะอันนี้คือเราสามารถปิดได้นะครับปุ๊บมันก็จะเป็น AF เห็นไหม มันจะขึ้นว่า AF ธรรมดา มันก็จะเป็นโฟกัสเฉยๆนะครับ ไม่ถ่ายนะฮะแต่ถ้าปุ๊บ เปลี่ยนนะฮะเป็น area มันคือเป็นการ เลือกจุดเห็นไหมฮะสังเกตเห็นไหม นี่ครับ เปลี่ยนอีกอันนึงเป็น off นะครับ off ก็ ไม่ทำงานละ นี่ถ้าเป็นช็อตนะครับถ้าเป็นช็อตก็คือ กดแล้วก็ถ่ายภาพเลยนะฮะ แล้วก็อันถัดมานะครับคือมันจะสามารถ touch ได้เฉพาะ เดี๋ยวปิดก่อน มันจะสามารถ touch ได้เฉพาะเนี่ยครับ3อันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เห็นปะ STD อันนี้คือเป็น film simulation นะครับเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้แล้วมันก็เปลี่ยนเลื่อนได้นะครับเนี่ยว่าเราจะเอาฟิล์มว่าเราจะเอาอันไหนนะครับ เสร็จก็แตะปุ่มชัตเตอร์ มันก็จะเป็นเนี่ยครับมันก็จะเป็น monochrome yellow filter อะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงนะฮะข้างล่างสุดเป็น AFS ก็คือเป็นการเลือกโฟกัสนะครับ ถ้ามันขึ้น MF เนี่ยเห็นปะสเกลข้างล่างมันจะขึ้นมา มันคือเป็นโฟกัสแบบโฟกัสมือนะครับ เนี่ยถ้าเราหมุนเนี่ยเห็นปะ สเกลโฟกัสมันจะเลื่อน นี่คือเราปรับโฟกัสมือนะครับ โฟกัสมือคือโฟกัสที่เลนส์นะครับ นี่ ก็คือการหมุนเลนส์นี่คือโฟกัสมือ แต่มันค่อนข้างยาก เพราะว่ามันละเอียดนะครับ เนี่ย สเกลมันก็จะเลื่อนตาม เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ถ้ากดอีกทีปุ๊บ มันก็จะเป็น AFC AFC ก็คือเป็นโฟกัสแบบ continue C คือ continue นะคือเป็นการโฟกัสแบบต่อเนื่องนะครับ มันจะโฟกัสไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ง่ายๆคือมันจะไม่มีเสียงตุ๊ดติดเวลามันโฟกัสได้เห็นปะ มันจะถ่ายเลย แต่ถ้าเป็น AFS นะครับ S คือ single เห็นปะมันจะดังก่อนว่ามันจะเตือน เพราะว่ามันจะโฟกัสทีละจุดนะ มันจะเตือนว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่ในจุดโฟกัสแล้วนะอะไรเงี้ยก็ปึ๊กแล้วค่อยชัตเตอร์ค่อยทำงานนะครับ นี่คือหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตั้งได้นะครับว่า อยู่ที่ฟังก์ชันที่2เนี่ยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ Setup ก็ที่ Touch Screen Setting นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ถ้าเราปิด ปิดก็คือปิดอะ เห็นปะมันก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราเปิดนะครับ นี่ ถ้าเราออนปุ๊บ เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาใช่ปะเป็นแถบดำๆเนี่ย กดถ่ายประมาณนี้นะฮะ นี่คือหน้าจอทัชสกรีนของ Fuji X-T100 นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ